สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้แอดจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมคอนเสิร์ตของลูกสาวที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ งานนี้ลูกสาวได้พบกันกับพี่เปิ้ลปทุมราชด้วยนะคะ เต้าพี่เต้าน้องน่ารักมากๆเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าน้องยูกินะคะ เจอใครก็มีแต่คนรักคนเอ็นดูทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นพี่ชายในวงการ เป็นพี่สาวในวงการ เป็นเพื่อนในวงการ พ่อพ่อแม่แม่ในวงการ มีแต่คนรักคนเอ็นดูน้องยูกินะคะ เพราะน้องทั้งสวยแล้วก็เก่งมากความสามารถนะคะ แถมเป็นคนน่ารักนะคะ มีสัมมาคารวะอีกต่างหากนะคะ ใครเห็นก็อดหลงรักและก็เอ็นดูน้องไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราตามแอดไปรับชมบรรยากาศของคอนเสิร์ตนะคะ คอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ ฝนตกนะคะ ไลฟ์สดให้ดูโดยแม่อุ้มนะคะ ขอบคุณแม่อุ้มด้วยนะคะ
สาวหัวเพอมาทางนี้ อยู่ใส่นอสาวหัวเพอ
โอ้ยกมือกันเต็มเลย
มีคือหลายเทนอมาเนี่ย อยู่เกียรติทองคำสิถือดาว่านี่วันนี้ผัวมาเที่ยวคอนเสิร์ต
หัว
เรามีที่ ให้ผ่อนคลาย คือชมรมแดนกระจาย บ่ต้องอายให้ออกมา ความสุขมีหากต้องการ บ่ต้องย่านผัวสีดา
เน้นดี
เน้นคำเน้น อย่าสิมัวเกรงใจยา เดินอามาให้ฟ้า One two three
ไอ้ฝนต้องกันครับพี่น้องโยกไปโยกไป
ฝนตกนะคะ ในขณะนี้ฝนตกค่ะ
สาวหัวเอาของสีมาบ่อยยกมือบ่อยบ่อยบ่ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรคนที่บ้านเราใช้สามีเรื่อยมามาถึงวันนี้ก็ขอแค่ ก็เครียดก่อนไปบ้างเถิดนะมาเต้นนา ให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใจเอาให้หมดน้องมา ผู้นำความเอาให้รวยรวยพานอนำกันมีแต่ความสวยร่ำรวยร่ำรวย ใครไม่มีผัวก็เสีย แม่พี่ปอ ที่ก็ดีแล้วพี่น้องสุนทรผู้สาวหวยสาวพอเสียไม่เร็วก็ได้แหละเด็กเลวอย่างแค่เป็นละนานในบ้านสุดใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่นะอย่าให้อย่าดังถึงพระโลพันขอมีสุขใจสักวันเถิดนะอย่ารักลูกอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายความรักเพราะเป็นรักเลยละเคยไปแท้มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนกันเป็นจังไปออกมา มาเดินมาโบ โอ้ยอยากได้เด้แต่ว่าเอาว่าพอนี่นะ โอ้ยอยากได้เด้เด้น่ะ
นี่ไม่เศร้าเศร้า
มันเอาว่าพอแค่ที
ผู้จัดการมีความสามารถอยู่บ่ ผู้จัดการ
อย่าป่าหัวพอเสียไป อย่าป่าอย่าป่า ตาตึงแม่แม่ ผู้สาวหัวเลยสาวพอเสียงน้อยเร็วบ่ได้แลเป็นทำเลวอย่างไรแค่เป็นละนาน ไปบ้านสุดต้องขออภัยเด้อค่ะแม่อย่าอย่าให้อย่าดังหินพะโลพันขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายความรักอาดาวอะไรล่ะเคยไปแท้ มันมีทางแก้บอกคือสุขสันต์ยกก่อนกันเป็นจังไปออกกากัน เลยนะกันมาเดินมาโม ยกยกเลยกันมาเดินมา ในในฝนกระตกแล้ว พักพี่น้องไปเบิ่งฟ้าห้องบึ้มกันนะ
มันเริ่มเศร้าแล้วมันเริ่มเศร้าแล้ว
ว่าหันกันเหลี่ยมอยู่เด้ เสียงฟ้าผ่าเปรียงเอาผ่า ผ่าเปรียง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 จากเวลาน้อยพ้นไว้ในงอ มองที่เฮาละเคยนั่งก่อนว่าเอาก็สัญญา เป็นภาษารักและนอนตา ยา อายบอกว่าลองกับลา ปีหน้าสิมาขอแต่งงานเสียงฟ้าห้อง ห้อง น้องนั่งซึมเศร้า คอยสถาน ผ่านมาหลายปีบ่มีวี่แววจากไกล ไปอยู่แดนไกล ไหลเริ่มละอ่อน ตัวลอกให้น้องบ้านลืมสาวอีสานลืมอายเอาละบอ เอารอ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 คอยคอยรอตั้งโกพอ พนมมือขึ้นมาก็จะออกภาวนา อายมาขอ คือ หลับหน้าคนคอยท่าเงา ยังรอคำมันสัญญาคนคอยท่าสิมาขอแต่งงาน เสียงฟ้าห้องเปียง ห้อง ห้อง หากเชียงนาน้องคนคอยมองเก่า มอง มองละเคยนั่งนอนเมา สบาย เมื่อลำสังหอนคงบ่ย้อนคืนสา แต่น้องยังรอคนมายังทรมานรอแฟนนะอยู่เด้อ
แดนเซอร์ยูกิไหทองคำเอาสบู่ไหม
รอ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 คอยคอยรอตะโกนพนมมือขึ้นมา
ไปดูเพจหลักไหมคะ
ภาวนา
ชื่อชื่ออะไรช่องแปดเหรอ
คือหลับหน้าคนคอยท่ามันเอา ยังรอคำมันสัญญาคนคอยท่าสิมาขอ
ตอนแรกหาไม่เจอค่ะ
แต่งงา น เสียงฟ้าห้องเปียง ห้อง เอาห้อง หากเสียงตาน้องคนคอยบอกเก่า อมอง ที่เฮาละเคยนั่งนอนเมา ก็บอกสบาย เมื่อลำสังหอนคงบ่ย้อนคืนสา แต่น้องยังรอความหวังยังทรมานรอแฟนนะอยู่เด้อ เสียงฟ้าห้อง พา เอาพา ขอบคุณค่ะคนสวย อายกแล้วอายกแล้วสุดยอด สาวลอยยังรอ
รอบเบาๆทั้งชุมพ่วงเลยนะ
หาผู้เอาท่านทุกพ่วงอยู่ ลมพัด กำหัว กระดิ่งเขตเมืองเลยยังจำละคำที่เคยเอ่ยว่าบอกเคยจะคิดลืมแฟนยกมือขึ้นบายบายก่อนที่อายจะกลับขอนแก่นยังคิดถึงแต่หน้าแฟนหนุ่มขอนแก่นละภาวะภาวะ ลมพัดต่อ ไปต่อมาน้องไว้ใจ ยังคิดถึงคำมัน ว่าอายนั้นจะย้อนคืนมาดึกดื่นละยังตื่นมาว่าหัวใจเวมาแทบเป็นบ้าคลั่ง หนาวกายละน้องพอกระทั่งแต่ดาวดวงตาแต่ฟังหัวใจ น้ำหมอกย้อยทำไป ทำเมืองเลยหนาวก็เชยพอได้นอนกอดได้ หนาวกายน้องถึงบ่มี ผ้าห่มขอได้นอนมาแน่ ทางนอกก็อยู่เป็น น้ำตาน้องย้อยเป็นห้อยย้อยยำยำไหลเป็นทาง น้อยหน่อยน้ำตาน้อง บักแม่ ลมพัด กำหัวกันเขตเมืองเลยช่วยมาละหน่อยเจ้าเอ่ยบอกผู้สาวเมืองเลยคิดฮอดผู้บ่าว ไปบอกเขาอย่าเปลี่ยนใจรีบกลับมาใหม่ ใจสาว หวังไว้ในใจผู้บ่าวจะมามันสาวชาวเมือง โอ้ยมาหอดแท้เนาะ
เริ่มเอาแล้ววะ
แม่หายใจบ่อิ่มปานใดเด้อเนี่ย
แม่เอาแล้ว
น้ำหมอกย้อยคำไป ทางเมืองเลยหนาวก็เชยพอได้น้องทนได้ หนาวกายน้องถึงบ่มี ผ้าห่มขอได้นอนมาแนบ ทางน้องก็อยู่เป็น น้ำตา น้องย้อยเป็นห้อยย้อยยำยำไหลเป็นทางน้อยหน่อยน้ำตาย้อย ทำแห้ง ลมพัด กำหัวกันเขตเมืองเลยช่วยบ้านหน่อยเจ้าบอกผู้สาวเมืองเลยมิสอยู่ผู้บ่าว ไปบอกเขาอย่าเปลี่ยนใจรีบกลับมาใหม่เป็นใจสาวหวังไว้ในใจผู้บ่าวจะมามันสาว ชาวเมืองเลย แม่ ย่างดูไรมันสิหายใจเพราะยิ้มด้วยเลย ขอบคุณค่ะ นี่ละผู้บ่าวชุมพวงของข่อย วันนี้ตามหาเชุมพวงดีกว่า เยแลนที่ตอนสาวสาวผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่าตามตอนย้อนไป อายุแก่ไรไว้จะพอดี พอลูกเราต้องมาแทนโอเคได้แล้วฉันจะเรียนลายไม้ไปดูของดี ก็ลำนาของพยายามราตรียายแหลมโซฟีก็ออกมาที่จะดี ชีวิตยายแหลมนันนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความรักยังจำแกพูดคนรำเก็บงำมาหลายปี เอาก็ทำมาเกิดมาเพลงอะไรมาทำเพลงให้จะไป มายังกายและสายเอวอดีสายที่ว่าที่ดิวละมีจะตา โอ้ ลลลลล ละนา
มีหอดเศร้าเสียงเสียง
วันนี้ยายละแกเรา ผมยาวสีฟ้าก็จัง หมดเรียวหมดแรงก็รักมีลูกคอยนั่งฟันปีเอาใจ
โอ้ยฝนแรงมากเลยค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูเพจใหญ่
มาจะพูดกันไหมนะ แม่กันแล้วครับใจ
ฝนตก
ก็ไม่มีพัทยา
ขออนุญาตนะคะ
ฝนตกก็ไม่หวั่นนะคะ น้องยูกิกับพี่ยูนานะคะ เสิร์ฟความสนุกสนานม่วนงานให้กับพี่ๆน้องๆนะคะ ชาวจังหวัดนครราชสีมานะคะ บอกเลยค่ะงานนี้นะคะ ใจสู้มากๆค่ะ ลงจากเวทีแล้วอย่าลืมทานยาด้วยนะคะ เป็นห่วงนะคะ ลูกสาวคนเก่งค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณคลิปดีจากเพจของน้องยูกิเพ็ญผกาแฟนเพจ และขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ